สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊กุ้งนะครับ
ครับเจ๊กุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เจ๊กุ้ง
ชื่อกุ้งค่ะ
ชื่อกุ้งกุ้งอยู่ที่ตำหนัก
ตำหนักเทวาลัยซับนาคินค่ะ บ้านแกเปะค่ะ
สำหรับ
ตาพอดี
แนวทางของเจ๊กุ้ง
อ๋อ
ได้โชคยังไงครับผมครับ
หนูได้โชคมาจากการฝันขององค์ปู่ค่ะ กับองค์แม่ย่าทองคำค่ะ ก็ท่านจะนิมิตให้เห็นก็คือหมายถึงว่าเป็นงูสีทองจะเลื้อยมาค่ะ แล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะตียังไง หนูก็เลยเอาพญานาคเป็นเลขเก้าค่ะ ก็เลยมาตีงวดนั้นงวดนั้นคือเก้าหนึ่งที่ที่ว่าฝันเห็นท่านเลื้อยมาแค่ตนเดียวอะค่ะ ก็เลยเอามามาจุดธูปบอกไง ว่าลูกขอทรัพย์หน่อย แบบว่าถ้าลูกจะจัดงานอะไรก็ตามอ่ะหนูจะมาขอทรัพย์ท่านตอนกลางคืนมาสวดมนต์ให้เสร็จแล้วก็จะขอทรัพย์โดยวิธีใดก็ได้ให้ให้ที่ลูกซื้ออ่ะ
ค่ะ
ออกค่ะ ก็เลยได้มากับท่านนี่เป็นล้านแหละได้มาก็เลยสร้างให้
อืม งวด
แต่ว่างวดเก้าหนึ่งได้แค่สองแสนกว่าบาทค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็เก้าศูนย์ได้มาเรื่อยๆอ่ะหลักแสนอ่ะพูดง่าย ๆ ค่ะ
จะฝันเกี่ยวกับปู่กับย่าตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จะฝันตลอดค่ะ แล้วก็แบบว่าหมายถึงว่าถ้าตัวเองอ่ะ เวลาจะมีงานใหญ่ๆนะคะ ก็จะมาบอกกล่าว ขอขอทรัพย์เบิกทรัพย์หน่อย ลูกอยากมีทรัพย์ไปจัดงานอะไรเนี้ย
อย่างบวงสรวง
ท่านก็ให้ตลอดใช่ค่ะ
วันที่สามสิบที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ท่านก็ให้ค่ะ ก็ได้มีมาเรื่อยๆก็เลยแบบว่า เกิดความศรัทธาถึงได้สร้างท่านไงแบบ คือว่าหมายถึงว่าใครจะว่าเรางมงายก็ช่างนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ตัวหนูศรัทธาท่านไงก็คือแบบว่าท่านให้ให้ทรัพย์หนูเยอะอะค่ะ
เจอกับตัว
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็แบบว่าคือถูกทุกงวดอะถูกทุกงวดค่ะ
เห็นว่าฝันเห็นงูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะฝันถึงงูสีทองจะมาเลื้อยให้ดูตลอดเลยแบบว่าเขาจะเลื้อยมาตลอดค่ะ ในความฝัน
ถูกทุกงวดนี่กี่งวดติดแล้วคะ
อืม ถ้าพูดถึงว่าสามสิบสี่สิบงวดได้เลยไปติดตามหนูได้นะ
ครับ
หนูมีเพจเลขเด็ดนำโชค
อืม
หนูอยู่ในกลุ่มนั้นค่ะ
ครับ
เลขเด็ดนำโชค ไปหนูจะมีเอ่อ เอฟ ซี อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มค่ะ
ครับผม
ไปติดตามได้
เป็นเพจอะไรนะครับ
เลขเด็ดนำโชคค่ะ
เลขเด็ดนำโชค
ใช่ค่ะ เลขเด็ดนำโชคนั่นแหละค่ะ อยู่ในกลุ่มนั้นค่ะ
แต่ว่าสังเกตเบิ่งหน้าเรากับหน้าย่าก็คือกัน
ใช่ตอนสร้างนี่ค่ะ
เออ
อันนี้อันนี้คืออยากให้ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พอพอไปถึงร้านอ้าวทำไมแม่ย่า
หน้าตาเหมือนกัน
อวบขึ้น ใช่หนูก็คิดอย่างนั้นแหละ
อ๋อรูปสเก็ตก็คือ
คืออันนั้นนะคะคือใช่
จะเป็นรูปที่
แต่ว่าพอพอไปปั้นออกมาได้แบบเนี้ยค่ะ
พอปั้นออกมา อ๋อ
ก็ถูกใจ
อืม
ครับ
ค่ะ
หน้าตาเหมือนเจ๊กุ้งเลย
ค่ะ
คล้ายๆเนาะ
อ่ะ
เห็นว่าปีที่แล้วผิดแค่สองงวด
ถูกต้องค่ะ ใครใครที่ติดตามหนูอยู่เขาจะรู้ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ยี่สิบสี่งวด
อืมมัน
ถูกยี่สิบสองงวด
ใช่ ไปดูได้เลย
อ่า
<laughs> มันได้มากกว่านั้น หมายถึงว่า
ครับ
เข้ามากกว่านั้นอะเข้าตลอดค่ะ แต่คือว่าหนูไม่ได้เปิดเผยตัวตนอะไรนี้
อันนี้
แต่ว่าคือจะมีกลุ่มของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะจะไม่เปิดเผยตัวตน
รู้รู้เฉพาะในกลุ่ม
ใช่ค่ะ อืม
สำหรับงวดนี้เจ๊กุ้งฝันหรือยังครับ
หนูว่าวันนี้หนูฟันธงให้แปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ดกับหกเจ็ด
ได้มาอย่างไงครับเจ๊
คือหนูก็คำนวณหนูมาค่ะแบบมันอยู่ๆมันก็
อ๋อ
ขึ้นมาในหัว มันก็คือเนี่ยฟันธงแปดเจ็ดอ่ะ
ครับ
แปดเจ็ดกับหกเจ็ดค่ะ
เป็นเซนส์แล้วก็เป็นความชอ่บใช่ไหมคะ
ใช ค่ะคือใช่ หนูเปิดให้ดูได้ไหมที่หนูลง
ได้ครับได้
ลงเพจใช่ไหมคะ
อ๋อที่ลงในกลุ่ม
ใช่ แต่ว่าเอาให้ให้ดูเป็นนี่เลย
เจ๊กุ้งให้รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ
ไม่ให้ฮานอยลาวค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อมีแนวทางเพื่อนบ้าน
ค่ะมี
เพื่อนบ้านก็มี
ด้วยนะคะท่านผู้ชม
มีค่ะ อันนี้นะคะที่ฟันธงให้แล้ว
อ๋อ
อ๋อจะเป็นแบบนี้
ใช่ หนูจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้
ใช่
อันนี้คือรัฐบาลไทยเนาะ
อันนี้อันนี้ของอะไรคะ
รัฐบาลค่ะ ของงวดที่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋ออันนี้คือที่ฟันธงลง
ไม่เห็น
ฟันธงลงแล้วค่ะ
มีกี่ชุดครับเจ๊
ค่ะ หนูจะลงอย่างนี้ตลอด
เจ๊ขอถ่ายหน่อยค่ะ
มี
แต่ว่าที่หนูฟันคือเน้นๆก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะเจ็ดแปดเจ็ดหกแล้วก็แปดหกที่เน้น
อ๋อ
ถ่ายเลยกัน
อ่ะนิ่งๆนิ่งๆครับ
เน้นเน้น
ๆจ้ะ
เน้นเจ็ดแปดเจ็ดหก แปดหก
แปดหกค่ะ
กันแปดสาม
หน้าจอนะคะท่านผู้ชมถ่าย
อ๋ออันนี้คือชุดเต็มที่ลงให้ในกลุ่มแล้วก็จะมีสามตัวให้ด้วยสามหาง
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือลงชุดเต็มให้ในในเป็นเพจใช่ไหมคะ
ชัดไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเลขของเจ๊กุ้งนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดแปดเจ็ดหก แปดหกเน้นๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเจ๊กุ้งฟันให้แค่
แค่นั้นที่
เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหก่หกเจ็ด
ใช ค่ะ ที่ฝันที่ว่าชอบมากเลย
ค่ะ
ฟันธงตัวไหนออกตัวนั้นไหมครับ
ดับแล้ว
ขอให้ออกตัวนั้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้เป็นแนวทางเนาะอย่าว่ากันนะ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทาง
ปกติฟันธงแล้วออกออกไหมครับตัวที่ฟันธง
ค่ะ
เน้นเน้นเน้นโพสต์ต่อการแปดสามครับ
ออกค่ะ
กันแปดสาม
ใช่
มีแปดหกด้วย
มีค่ะ
สามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
สามตัวก็คือศูนย์เก้าห้าหกสองเก้าแปดสองสามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเลข
ศูนย์เก้าห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูที่ว่า เอ่อ ให้ตลอดออกตลอด แป๊บนึงนะคะ
ให้ตลอดออกตลอดใช่ไหมคะสุดยอดใช่ไหม
จะให้ดู
จดไม่ทันศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ยังอีกชุดหนึ่ง
แปดเก้าห้าป่ะ
ต่ออยู่ผู้เดียวยังจนว่านั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ฟันธงตัวที่ออกเลยครับ
แปดเจ็ดค่ะ
นี่เอาตัวนี้แหละตัว
แปดเจ็ดอ่ะ
ตัวเดียวนี่แหละ
เดียวไปเลย
เอาเน้นๆให้
ชอบตัวนะ
ตัวเดียวใช่ไหมครับ
แปดเจ็ด
แต่ตัวนี้ตัวอื่นก็จะเป็น
ใช่แปด
อ่า
ตัว
เจ็ด
เจ๊กุ้งฟันธงไปแล้วครับ
เจ๊ขอสามตัวใหม่หน่อยครับ
ขอสามตัวด้วย
แปดเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ครับ
แปดสองสาม
อ๋อแปดสองสาม
แปดสองสาม
หกสองเก้าค่ะ
แล้วก็หกสองเก้า
ใช่ค่ะ
แปดสองสามหกสองเก้า
นี่จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชม
ใช่
แต่ตัวที่จะออกก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะหนูฟันธง
ตัวฟันธง เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ตัวฟันธง
ค่ะ
พี่ตามเห็นแปดหกเลยนะ
แปดหกมีด้วยค่ะตัวที่ตัวเน้นนะตัวเน้นที่หนู
เขียนเขียนเป็นหกด้วยอีกตัวหนึ่ง
แปดสาม
ลงไปนะ
แปด
ครับ
ค่ะ
หกนะครับ
ครับ
ใช่ ก็คือจะ ให้อยู่ในกลุ่มค่ะ ให้อยู่ในกลุ่มตลอด
สถิติเดินดีมากนะครับหนึ่งปีผิดแค่สองงวด
เข้าไปดูได้เลยถ้าไปติดตามได้เลยค่ะ
เจกุ้ง เลขเด็ด
หนึ่งปีผิดสอง
เพจเจ๊กุ้ง
ธรรมดานะคะ
หนึ่งปียี่สิบ
เลขเด็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
สี่งวด
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าตัวเลขเดินดีนะคะ แต่ว่าเราก็มาตามเป็นเอ่องวดแรกนะคะ
ถูก
อ่ะงวดแรกของปีนี้
อ่ะ
ใครเข้ามาก็
อันนั้นอันนั้น
จะเข่าสาม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็อันนี้ของงวดที่แล้วก็คือที่มันออกไปเก้านะ แต่ว่าหนูให้เก้าแปดเนาะ
อืม
แล้วก็ อันนี้ของ งวดงวดถูกนะแล้วก็
ปล่อยทั้งหมดแล้วนะ
ใช่หนูจะให้ทุกงวดค่ะ
อืม
อันนี้งวดของสิบหกนะที่มันเข้าแปดห้าเนาะแปดห้ากับเจ็ดห้า
ครับ
เข้าตลอด แล้วก็มาเก้าเจ็ด งวดเก้าเจ็ดของ วันที่หนึ่งฮะนี่เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดที่ให้เน้นๆค่ะแล้วก็
อ๋ออันนี้ก็คือสถิติ เข้าเข้าทุกงวด
เข้าตลอด
ใช่เข้าทุกงวดเข้าตลอดเลยค่ะไปไปเลื่อนดูได้เลย
ส่วนมากจะบนหรือข้างล่างครับ
คือท่านผู้ชมนะคะ ต้องเข้าไปติดตามที่เพจ
มันเข้าล่างบนอะค่ะ
อ๋อเข้าข้างบนข้างล่าง
ใช่แล้วแต่ว่าแบบว่าบางทีก็ ครั้งหนึ่งเข้าเข้าล่างเข้าบนอะไรเงี้ยแต่คือเข้าตลอดแต่ว่าถ้า
ส่วนมากเลขเลขเจ๊กุ้งเนี่ยจะให้กลับไหมเนี่ยหรือว่าตรงๆเลย
บางทีก็ตรงบางทีก็กลับแต่หนูว่าซื้อหวยก็ต้องกลับนะคะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
ซื้อหวยก็ต้องกลับ
อืม
ใช่
กระสันตับแตก
ซื้อหวยก็ต้องกลับ
ใช่ถ้าถ้าซื้อไม่กลับต้องรีบไปกลับ <laughs> ต้องรีบกลับไปซื้อใหม่ ก็จะเดินดีบางทีก็สามตัวสามตัวก็เข้าบางทีก็เป็นโต๊ะอะไรเงี้ย
จ้ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นสามตัวโต๊ด
ใช่ค่ะบางที
บางครั้งก็สามตัวตรงๆเลย
ใช่
ติดตามทางช่องทางเพจ
อ้าว
เลขเด็ดนำโชคค่ะ
เลขเด็ดนำโชคนะครับพิมพ์อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ผู้ติดตามเท่า
ทางเพจเนาะ
อืม
ไหร่คะ
ทางเพจทางเฟซ
มีผู้ติดตามอยู่แค่เจ็ดพันค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อตอนนี้เจ็ดพันเดี๋ยวต่อไปนะคะต่อไปก็จะรัว
ค่ะ
เจ็ดหมื่น
สาธุค่ะ
ติดตามได้นะครับผมเจ๊กุ้งเลขเด็ดนะครับผม
นี่ค่ะ อยู่ผู้ติดตามอยู่เจ็ดพันเก้าค่ะเจ็ดพันเก้า
เจ๊กุ้งนะ
เลขเด็ดนำโชคใช่ไหมครับ
เลขเด็ดนำโชค
เด็ดนำ
เลข
ค่ะเลข
โชคนะคะ
นำโชค
เด็ดนำ
อ่าทาง
เรียก
เด็ด
เพจเนาะ
ก็คือมีความ
นำโชค
ทางเพจ
เชื่อความศรัทธานะคะ
ค่ะ
ย่าทองคำนะคะเจ๊เนาะนะคะ
ค่ะแม่ย่าทองคำ
เอาทีนี้ให้ให้ถือตัวเลข
ย่าทองคำ
หนึ่งปียี่สิบสองงวด
ให้ดูหน่อย
เอา
ถูกมา
โชว์โชว์ตัวเลขหน่อย
เอา
แค่สองงวด
แค่สองงวด
เฮ้ย
ให้ให้ดูตัวนี้มันจะชัด
ตัวหน่อยก็ให้เราโซ่โลด
ค่ะ
แค่สองงวดนะ
เอาตัวนี้ค่ะ
โชว์เดี๋ยวขยายดูเอา
คะท่านผู้ชม
มันก็หลายกล้องเนาะอ่ะ
ซูมดูเอา
นิดนึง
เอาพี่น้อง
กล้องมันเยอะ
โชคดีมีโชคลาภนะคะ
เบิ่งตัวเลขน้ำเจกุ้งเด้อปัจจุบันค่ะ
อ่านี่ครับ
ก็คือตัววงกลมเนาะค่ะเนาะเจ็ดแปดจ้ะพี่น้อง
เข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
อ่าครับ นิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
ปีหนึ่งรุดอยู่สองงวด
ชัดปะเนาะนี่เนาะเป็นมืดมืด
อ่ะปีใหม่งวดแรก คิดว่าจะเข้าสามตัวไหมเจ๊
ขอให้เข้าค่ะแปดสองสาม
ครับ
แปดสองสามเอา
แปดสองสามอ่า
แปดสองสาม
แปดสองสาม
ขอให้มาค่ะ
ครับ
ได้พูดอะไรกับย่าไว้ไหมคะถ้าเลขชุดนี้เข้า
ยังเลยคืนนี้แหละ ใช่เพราะว่า
มีโค้งสุดท้ายอีกไหมคะนี่
ไม่แล้วแต่ว่าก็คือที่หนูรักที่สุดก็คือตัวเนี้ย
ไม่แล้ว
ก็เม็ดเดียว
เจ็ดแปด
เม็ดเดียวเจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ ตัวเนี้ย
แสดงว่าสามตัวแปดสองสามนะครับเจ๊
ใช่หนูชอบอันนี้
ครับ
พี่บุญธรรมวงกลมให้ให้เจ๊กุ้งวงกลมให้หน่อยค่ะ
อ่ะแล้วแต่วงกลมให้นะครับ อ่ะเจ๊วงกลมก็ได้ครับอ่ะวงกลมให้หน่อย
สรุปตัวเลขที่เจ็ดแปด
อ่าสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว
ครับตัวที่เจ๊ชอบ
ค่ะ
เนาะ
ขอให้มานะคะแม่ย่า <laughs>
สาธุ อยู่ไกลอาจจะไม่ชัดนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
นั่งเลย
เดี๋ยว
แสดงว่าดัดแปลง
เจฟันธงเม็ดเดียวให้นะจ้า
แม่นครับนี่ก็ดัดแปลงเลย
ฟันธงนะ
เจ็ดแปดค่ะ เนี่ยค่ะ เลขที่ฟันธงคือเจ็ดแปดค่ะ
สรุปตัวเลขที่ฟันธงคือเจ็ดแปดมั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มั่นใจค่ะ
สามตัวแปดสองสาม
เอากี่เปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้
มันเอาให้พันเปอร์เซ็นต์
เอาพันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ใช่ล้านล้านเกินไปไม่ดี
ครับครับ
เจ็ด
ค่ะ
เจ๊กุ้งเพิ่นกับฟันธงไห้นะครับ
พันเปอร์เซ็นต์
ใช่
หนึ่งพัน
นะคะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วไม่อั้นด้วยนะ
ไม่อ่านด้วย
ไม่อั้นด้วยใช่
อ๋อไม่อั้น ตัวนี้ไม่อั้นเนาะ
ขอเป็นตัวเลขโชคลาภนะเจเนาะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
เจ๊
ขอบคุณค่
เจ๊
กุ้งค่
ขอบคุณครับส
ขอบคุณ
ะ
ะ
วัสดีครับ
ครับ มันเปอร์เซ็นต์หมด เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
ของเจ๊กุ้งนะครับ
กูบนถ้ำบ่มาเลยสิบ่ได้ทาย
อ่ะ ครับก็
น้องเด็กคือคือแบบ
ตัวเลขนะครับก็ตามนั้นนะครับเนาะก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งมักชอบจังค่อยเอานะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกบ่ว่ากันนะครับสำหรับ
มีเน้นๆนะครับแปดนะครับตัวแปด ทางรัฐบาลไทยของเจ๊กุ้ง
แนวทางของเจ๊กุ้งนะครับงวดวันที่
เข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภ
สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็
โชคมันหมานได้ครับเพื่อน
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับมักชอบจังค่อยเอานะครับครับสำหรับที่นี่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
วังของอาจารย์
ก็ลำลากันไปสวัสดีครับ
ต้นนะครับ กับเจ๊กุ้ง